สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า พระราชกฤษฎีกาไม่ใช่บทบัญญัติแห่งกฎหมาย ท่านผู้ชมครับ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกา โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย คำว่าไม่ขัดต่อกฎหมายในที่นี้ หมายความว่าไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติ เพราะพระราชกฤษฎีกาตามมาตรานี้ เป็นพระราชกฤษฎีกาที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติ ดังนั้น รัฐธรรมนูญมาตรานี้ จึงเป็นมาตรการควบคุม มิให้พระราชกฤษฎีกาที่ฝ่ายบริหารตราขึ้นใช้บังคับ ขัดหรือแย้งต่อพระราชบัญญัติที่ได้รับคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา ปัญหาว่าใครเป็นผู้ควบคุมมิให้พระราชกฤษฎีกาขัดต่อกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าศาลปกครอง ท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจควบคุม มิให้บทบัญญัติแห่งกฎหมาย และร่างกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญ พระราชกฤษฎีกาที่ออกตามความในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นี้ ไม่ใช่บทบัญญัติแห่งกฎหมาย หรือร่างกฎหมาย ที่จะอยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัย หากแต่เป็นศาลปกครองสูงสุดต่างหาก ที่มีอำนาจในการควบคุมพระราชกฤษฎีกาไม่ให้ขัดต่อกฎหมาย ซึ่งการควบคุม มิได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแต่บัญญัติไว้ในกฎหมาย กฎหมายที่ว่านั้นคือ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งนี้ โดยที่มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บสอง ของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังกล่าว บัญญัติว่า ศาลปกครองสูงสุดมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีพิพาท เกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมาย ของพระราชกฤษฎีกา หรือกฎที่ออกโดยคณะรัฐมนตรี หรือโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี อย่างไรก็ดี มีอีกกรณีหนึ่ง ที่พระราชกฤษฎีกาออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเช่น กรณีตามมาตรา หนึ่งร้อยแปด ที่บัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎร และกรณีตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาการขยายเวลาประชุม และการปิดประชุมรัฐสภา ท่านผู้ชมครับ การตราพระราชกฤษฎีกา ที่อาศัยอำนาจตามความในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทั้งสองกรณีดังกล่าว ไม่อยู่ในความควบคุมของทั้งศาลรัฐธรรมนูญ หรือศาลปกครองที่จะวินิจฉัย เหตุเพราะ ไม่ใช่พระราชกฤษฎีกาที่ตราขึ้นโดยอาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติ จึงไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองสูงสุด ที่จะวินิจฉัยความชอบด้วยกฎหมาย อีกทั้งพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว ก็ไม่ใช่บทบัญญัติแห่งกฎหมาย ที่จะอยู่ในความควบคุมของศาลรัฐธรรมนูญ ที่จะวินิจฉัย ดังนั้น เมื่อศาลรัฐธรรมนูญ รับวินิจฉัยเรื่องที่อยู่ในพระราชกฤษฎีกาที่ออกตามความในรัฐธรรมนูญอย่างกรณีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ ไม่ว่าจะวินิจฉัยว่าอย่างไร ย่อมถือเป็นคำวินิจฉัยนอกรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วินิจฉัยว่า พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฉพาะในส่วนที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่สามารถจัดให้เป็นการเลือกตั้งวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร จึงไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปด วรรคสอง จึงนอกจากจะไม่ได้ชี้ว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน ยี่สิบ ล้านคนเป็นโมฆะไปแล้ว ยังไม่รู้ด้วยว่าพระราชกฤษฎีกาเฉพาะในส่วนที่บัญญัติให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรนะ มันขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญที่ตรงไหน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพระราชกฤษฎีกาไม่ใช่บทบัญญัติแห่งกฎหมาย ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ